มันเป็นการซักผ้า
นี่จะเป็นหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านที่เราเจอแล้ว
ไหน
นี่เราอยู่ตรงข้าม หมู่บ้าน
พี่
ว่าจะมาฝั่งนี้
พี่เจอหลังคาขาวๆไหมพี่ นี่คือ ผมอาบน้ำตรงนี้เลย แล้วเช้าก็หายตัวไป ก็อยู่ที่บ้านร้างแต่ตอนนี้จังหวะผมไม่เจอบ้านร้างพี่นะ ใช่ไหม บ้านหลังที่เรา เคยมา นั่งต้มมาม่ากันแล้วก็มีคนทำอาหารอยู่ใต้ถุนบ้านพี่ได้แค่ดูคลิปนะ อยู่ที่ใช่ไหมนะ คุณยายคุณยายคุณยาย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่เรา4คนตรงนี้เลยนะฮะช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและตอนนี้ผมเล็กแล้วก็น้องกิตแล้วก็รวมทั้งต้นไม้เรา4คนจะมาพิสูจน์พี่พิสูจน์หมู่บ้านร้างหรือว่าหมู่บ้านที่พี่หลายคนตั้งชื่อว่าหมู่บ้านนะ
หมู่บ้านใน
กลางหุบเขาอะ
ลึกลับ หมู่บ้านกลางหุบเขา
ใช่
พี่ครับ ที่เรามากันเยอะๆเพราะว่า ผมอยากให้ ต้นไม้ ได้มาเจอสิ่งที่เราแบบว่าคิดว่ามันยังมีอยู่จริงพี่นะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างคือพวกผมเดินทางมาไกลเนี่ยเพื่อสิ่งนี้เลยคือเพื่อพี่ๆ FC ทุกคน
ใช่
ที่อยากจะให้เราเข้ามาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผมจะแอบย่องมองบริเวณภายนอกทุกคนนะเราจะไม่เข้าไป เราจะแอบย่องมองว่าเขาอยู่กันยังไงเป็นยังไงเพราะว่าครั้งที่แล้วไม่รู้ว่าเป็นพวกภาพลวงตาหรือเปล่าครั้งนี้พวกผมจะแอบ อยู่รอบๆบริเวณรอบๆป่าเนี่ยแล้วก็ ซูมกล้องเข้าไปนะพี่ๆนะ
ใช่ก็คือจะไม่เข้าไปด้านในหมู่บ้านเลยเราจะดูพฤติกรรมถ้าเจอพวกเขานะจะดูพฤติกรรมความเป็นอยู่พวกเขาว่าช่วงเช้าเขาอยู่กันยังไงเพราะว่าที่เรามาครั้งก่อนเรามาช่วงประมาณบ่ายๆใช่ป่ะ
ใช่
มาถึงช่วงบ่ายแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาสงสัยอะไรมากมายเราพักผ่อนเสร็จอาบน้ำเสร็จเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดคือคนหายจากหมู่บ้านกันทั้งหมดเลยเหลือแค่เรา 3 คน
น้องชายก็ตามหญิงสาวไป
ใช่แล้วก็มีหญิงสาวโผล่มาในบ้านมาเรียกพี่ๆผมเรียกเราให้ไปแบบไปนอนด้วยไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยน้องชายผมก็ไปอาบน้ำก็หายไปพี่ก็ไม่รู้เกิดจากอะไรปริศนายังไขไม่ได้ทุกคนนะยังหาคำตอบไม่เจอไปทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าหมู่บ้านตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่ความจริงแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่ากดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะไปชมกัน
ตอนนี้พวกเราจะเดินเลาะป่าไปก่อนเพื่อจะหลบหลีกทางเข้าหมู่บ้าน
แต่ตอนนี้เรายังหาทางที่จะไปเจอหมู่บ้านยังไม่เจอทุกคนเพราะว่าเรามาอีกเส้นทางหนึ่งเราทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขาเห็นเราแล้วก็เราต้องพยายามทำให้เขาไม่เป็นจุดสงสัยว่าเรามาทำอะไรเขาอย่างเงี้ย
ใช่
ครั้งก่อนเขาดูเหมือนต้อนรับเราดีมากนะแต่ตกกลางคืนมาทุกอย่างแบบเปลี่ยนไปหมดเลย
แล้วเราก็มากลางคืนเรามาเจอเป็นแบบบ้านร้างหรือว่าที่พักร้างของใครก็ไม่รู้คนอยู่กลางคืนก็โผล่มา
ใช่มองมา กลางวันเรามองไม่เห็นนะซึ่งก็งงว่า
ไม่เจอเลย
สรุปแล้วเขาเป็นใครอะไรกันแน่หรือว่าเป็นหมู่บ้านที่เป็นภาพลวงตาหรือเป็นคนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วตายแล้วอย่างเงี้ยแต่ ยังสถิตอยู่ในตรงเนี้ยที่เนี่ยหมู่บ้านที่เขาเคยอยู่กันอะ
อืม ใช่
ไปทุกคนไปดูกันแต่ว่าตอนนี้หาทางเข้าหมู่บ้านก่อนทุกคนไปต้นไม้พร้อมไหมพร้อมครับ
อืม ไป เนี่ยนี่เสียงฟันไม้ไหม
หยุดก่อนหยุดก่อนฟังก่อนดิ
เสียงฟันไม้ดังมากพี่ๆนะ ผมไม่รู้ว่า
แต่เขาไม่ได้ทำร้ายพวกเราสักอย่างนะตอนเราบอกดีมากคุยเราปกติมากถ้าคุณตาคุณยายที่เป็นคนที่เป็นแบบอาวุโสสุดอะ
แล้วคุณลุงสองคนด้วยก็คุยปกติ
ใช่แต่มีพี่ FC คอมเมนต์บอกว่าคุณลุงคนนั้นนะทำแบบสายตาแปลกๆเหมือนแบบมีเล่ห์ในสักอย่างมีพี่คอมเมนต์มาที่หูเข้าใต้ถุนบ้านอะ
ใช่ ใช่ อันนี้คือผมก็ไม่ได้สังเกตถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราคิดว่าเขาไปแบบนอกจากจะต้อนรับเราอะเขาคงไม่ทำอะไรเราอยู่แล้ว แต่วันนี้
เสียงเงียบแล้ว
พวกผม
ดังแล้วนะ
นะได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรฟาดสักอย่างอะ
ไปด้วย
พวกเราตั้งใจจะมาพิสูจน์อีกครั้งให้พี่ FC ได้หายข้องใจที่บอกว่าจะให้ผมไปสัมภาษณ์นั่งสัมภาษณ์เนี่ยคงจะ ทำได้ยากนิดนึงทุกคนนะเพราะว่าพวกเขาอาจจะไม่แบบอยากให้เราสัมภาษณ์ขนาดนั้นทุกคนนะ
โอ้โหเนี่ยทำไมป่าดูแบบต้นไม้ใหญ่เยอะวะ
อืม
ต้องเงียบต้องเงียบสุดด้วยเพราะถ้าเขาเจอแล้วพวกกูเกมนะจบเลยนะ
แล้วก็พี่ FC หลายคนคอมเมนต์มาว่า เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆมันดูทันสมัยใช่ครับที่ผมพูดไปในคลิปเลยว่ามีการอาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าจุนเจือกันช่วงที่ลำบาก <coughs> อย่างพี่ FC บอกว่าเป็นเขตไทยหรือว่าเขตพม่าต้องบอกว่าอยู่ใน พื้นที่ของไทยนี่แหละแต่ว่าอยู่ลึกมากเลยนะ ลึก
ป่าลึกสุดๆเลย
ป่าลึกแล้วก็อาจจะเป็นแบบ พวก พม่ากะเหรี่ยงอยู่กันมากกว่า ถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่ก็อยู่เยอะ
ต้นไม้มา
นะครับ อย่าไปไหนคนเดียวถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือว่ามีใครเรียกอย่าไปคนเดียวบอกไว้ก่อนนะครับฟังกันนะ
อืม
ถ้าใครที่แยกตัวไปถือว่าเสี่ยงก็บอกให้
อืม คน พี่ดูบรรยากาศที่นี่ดิมันดูแปลกๆดูเคว้งๆครับพี่นะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก อยากยินเสียงคนคุยกันไหมพี่ เหมือนเราจะยินเสียงน้ำแล้วเสียงคนคุยกันนะพี่นะ เฮ้ย พี่มีเสียงเหมือนฟาดสักอย่างอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นการซักผ้า
มันจะเป็นหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านที่เราเจอแล้ว
ไหน
นี่เราอยู่ตรงข้าม หมู่บ้าน
พี่
ว่าจะมาฝั่งนู้น
พี่เจอหลังคาขาวๆไหมพี่ นี่คือ น่าจะถึงแล้วที่ <laughs> หมู่บ้านที่ผมเคยมาพักแรมกัน เสียงอะไรวะยาย เสียงอะไรวะยาย
ตรงนี้มันโจ่งแจ้งไปมันโจ่งแจ้งไป แต่เขาเจอแน่ๆยืนดูเงี้ยโจ่งแจ้งไป ข้างบนดีกว่า
ลงย่อแบบนี้
ยอดหมดตัว โอเค ไม่เจอตัวไม่เจอ
ทุกครับตอนนี้เราอยู่บริเวณรอบๆหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาเนี่ย พวกเราไม่รู้ว่า เสียงที่มันดังเนี่ยมันดังมาจากใครจากไหน
จะเข้าไปใกล้ไปเที่ยง
เนี่ย
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เตรียมอาวุธก่อนพี่ อย่าบอกว่าให้ผมรีบไปหา ให้ผมรีบไปแอบถ่ายดูนะ ไม่รู้ว่ามันใหญ่เจออะไรนะ
เหมาะกับการแอบซุ่มมอง เป็นป่าบังเราสามารถซูมกล้องไปได้ สถานที่เราเหมาะมากๆเลย
นี่ไงทุกคน จุดน้ำตกที่พวกผมเล่นน้ำไปทุกคนนะ
น้องหายตัวไปอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยที่น้องผมหายตัวไปคือจุดน้ำตกตรงนี้
ไปตั้งกล้องเลยตั้งกล้องเลย
ส่วนด้านในคือหมู่บ้าน
ตั้งกล้องเลย เราจะไม่เจอบ้านอย่างที่พูดตอนคืน
ใช่ไงอยู่ไหนไม่รู้
ไม่เจอเลยทุกคน
พี่บ้านที่ผมมาตามตัวน้องผมไม่เจอทุกคนนะ หามองก็ไม่เจอทุกคนนะ นี่ดูดิ ไม่เจอบ้านกันนะทุกคนนะ
ที่ตอนนี้เราที่เขาสวยมากเลยคนบอกว่าสวยจริง
น้ำตกสวยมากเลยพี่ดิ จุดที่ผมมาอาบน้ำกับน้องชายนะเนี่ย
เสียงใครวะใครชอบปั๊บปั๊บ
มันมีการซักผ้าทุกคนเอาผ้าฟาดไปที่หิน ตอนนี้ผมจะหาจุดตั้งกล้องทุกคนนะแอบซุ่มดู ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงหลังน้ำตกกันทุกคนนะ หลังน้ำตกที่เรามาอาบน้ำกันทุกคนถ้าพี่จำได้คือน้องชายผมอาบน้ำตรงนี้เลย แล้วน้องชายผมก็หายตัวไป ไปอยู่ที่บ้านร้างแต่ตอนนี้จังหวะผมไม่เจอบ้านร้างพี่นะ ตั้งกล้องหน่อยจ้ะ
เสียงมาจากไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้มาพี่หาเสียงเนี่ยไม่รู้เสียงใครเคาะอะไร
ที่เลย ที่ละ ที่เป็นงานเขาที่ไหนเนี่ย
ยายเจอบ้านแล้ว
บอกว่าอยู่แยกกันแยกกัน
พี่ ผมเจอบ้านหลังนั้นทุกคนนะ
ไม่ทำกับข้าว
ที่มีคนเข้าไปหุงข้าวอยู่ใต้ถุนบ้านทุกคนนะ
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่มันเจอให้ได้ทุกคนนะแล้วถ้าเราเจอปุ๊บเราจะ ไม่มีโอกาสสงสัยแล้ว ไม่มีโอกาสถามตอบตรงๆกับเขาแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ย ขอย้อนไปหน่อยนะ
ลองนะจะเจอน้ำมองนะ
ทุกคน เจอไหม บ้านหลังที่เรา เคยมา นั่งต้มมาม่ากันแล้วก็มีคนทำอาหารอยู่ใต้ถุนบ้านพี่ได้ถ้าได้ดูคลิปนะ ผมตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ให้พี่ดูว่าจะมีคนเดินผ่านหรือเปล่าพี่นะ
อืม
พี่สังเกตผมหน่อยว่ามีคนเดินผ่านหรือเปล่า ผมหาเสียงคนเคาะไม่เจอนะใครฟาดผ้าก็ไม่รู้ เจอคนปะ
แต่ไม่มีคนเลยวะ
หาอยู่
ไม่เจอตัวคนเลยทุกคน
ตั้งกล้องทิ้งไว้เผื่อมีคนเดินผ่าน จะได้เจอในคลิปไง ว่ามันแตก
รู้สึกว่าตอนกลางวันก็ไม่มีคนมาบอกอะแล้วก็เห็นภาพลวงตาเปล่าวะ
ไม่แน่ใจว่ะ
เจอแล้ว
ไหน
เอามุมนี้เอามุมนี้ เขาออกมาเยอะนะ
พี่อย่าบอกอย่าเจอทุกคนนะ
กำลังนั่งฟาดผ้าอยู่บนหิน ที่เป็นผ้าโบราณ
คนเหรอ
น่าตรงนั้นเอากล้องไหมกู
อ่ะ ถูกไหม
ทุกคนเจอไหม จะมีมือ ที่กำลังฟาดผ้าอยู่ เสียงเงียบแล้วอะ ซักผ้าเสร็จแล้ว ตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยมุมเนี้ย จะมีการเอา ผ้าฟาดไปกับหินเพื่อ เอาสิ่งสกปรกออกจากผ้านะวิธีซักผ้าโบราณ
พี่ชัดเจนมากพี่
ตอนนี้ผมไม่เจอร่องรอยของการเดินผ่านไปผ่านมาที่บ้านนะ ทุกอย่างเงียบสงบมีแต่เสียงลม
เห็นไหมว่าเขาอยู่ติดกับภูเขาเขาอยู่กลางภูเขานะทุกคนนะภูเขาล้อมรอบเลย
ทุกคน เฮ้ยเจอตึงคน
ไหน
ดูขึ้นมาจากห้วยละ คนเจอไหม
ลุงใช่ไหมที่อยู่บนกระต๊อบอะที่อยู่บนบ้านที่ถ่ายรูปภาพอะ
ไม่แน่ใจไม่ใช่ไม่ได้
ที่เอาผ้าเออใช่เลยที่เอาผ้ามาพันตัว
เจอคนปะ
ไหนเฮ้ยไม่ใช่ ผู้หญิงนี่
ยายเหรอ
เออ
ลบคุณยายเจอลบก่อน
อะไรมาซักผ้าเนี่ย
คุณยาย
เขามาซักผ้าริมน้ำไหมพี่
เอ้าทำไงวะ
เห็นไหม
เฮ้ยเจอไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คุณยาย พี่เราว่าไม่แอบถ่ายหรือว่าอนาจารนะคนนั้นเราแค่คุณยายก็แค่ผ้าถุงอยู่พี่ใช่ไหมนะ คุณยาย ลบก่อนคุณยายเจอพวกกูลบก่อน ถ้าเขาหาพวกกูมาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า เรามาดูความยังไงความที่เรายังสงสัยอยู่ทุกคน แล้วก็พี่หลายคนก็สงสัยไอ้กิ๊ดอะ เฮ้ยกิ๊ดไปหายไปนานกันแล้วเล็ก
มันบอกเข้าห้องน้ำอ่ะ
กิ๊ด
โอ้คิดว่าไปไหนซะแล้วกิ๊ดเอ้ย ได้มึงตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ดูความดูเขาเรียกว่า
ความเคลื่อนไหวอ่ะ
ความเคลื่อนไหวของที่นี่
ใช่แล้วผมหามุมความสูงๆนะตรงนี้มุมต่ำไปวะ มันไม่เห็นปะ จริงๆเลยเมื่อกี้ไม่เห็น ทุกคน เรานั่งมองเนี้ยว่าจะมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า แล้วพี่ FC ก็ดูพร้อมแล้วว่าจะมีการ ทำอะไรไม่ดีที่นี่หรือเปล่า
ต้องบอกว่า
เราดูกันนะครับผม
พวกเราจะไม่เข้าไปนะ
จริง
เราจะสังเกตการณ์ภายนอกว่าเขาใช้ชีวิตยังไงเขาปกติหรือเปล่า แต่ตอนนี้ที่เราเห็นคือมีคุณยายออกมาซักผ้าริมน้ำแล้วก็เดินกลับไป ทำไมตอนคืนมันเป็นอีกแบบวะนะ
อืม
ต่างจากกลางวันเลยพี่
หลังนี้เป็นบ้านที่เรา ใช้อยู่นานมากที่สุดหลังเนี้ย
อืม
มาดูเขาทำกับข้าวมาดูเขา ทำนู่นทำนี่หลังนี้เลย
แล้วพวกคุณลุงไปไหนกันหมดเลย
ใช่ ตอนนี้เราไม่เจอใครนอกจากคุณยายคนเดียวที่เดินออกจากลำน้ำหลังจากซักผ้าไม่รู้ว่าที่เราเห็นคุณยายเมื่อกี้เป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า อาจจะวนเวียนถ้าคนที่แบบตายแล้วใช่ไหมอาจจะวนเวียนอย่างเงี้ยทำวนเวียนอย่างเงี้ยทุกคนชีวิตประจำวันเขาอะ
ถ้ามึงเขาจะไม่รู้จักตายคนที่แบบตายไม่กลัว
วนเวียนอย่างเงี้ย
หมู่บ้านที่อยู่นะ ต้นไม้รอบๆนี่ดูน่ากลัวมากนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ยังไม่มี การเคลื่อนไหวนะนอกจากคุณยายที่เราเจอเมื่อสักครู่ และ ผม อยากจะเข้าไปมากๆแต่กลัวเขาจะถูกทำบอกว่าถ้าเราเข้าไปแล้วอะจะตีเนียนอะเหมือนแบบคนทั่วไปนะ แต่ผมอยากจะมาสังเกตการณ์ภายนอกคือถ้าเขาไม่เห็นเราหรือ พวกเราไม่เข้าไปเนี่ยพวกเขาทำตัวยังไง
ก็คือจะมาดูตอนที่เขาแบบไม่ทันตั้งตัว ตอนที่เราเจอเขาเขาอาจจะเตรียมตัวทันก็ได้นะ
ใช่
จะรู้ตัว แล้วตอนเนี้ย แม้แต่เด็กคนนั้นที่เราเจอตัวเล็กๆอะ น้องคนนั้นอะยังไม่เจอตัวน้องเลยตอนเนี้ย
หลานของเขา
เจอแค่แวบเดียวหาแวบเดียวก็หายไปเลยพี่
อืม
กุมารหรือเปล่าวะ
มันหนีไปตรงนู้น
พี่ๆครับ ตอนนี้ก็นั่งมาได้ระยะแล้วนะทุกคนนะ ยังไม่เจอใครนอกจากคุณยายที่เดินออกจากลำน้ำไป แต่ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า ทำไมที่นี่มันไม่เหมือนตอนที่เรามาเจอครั้งแรก
ใช่
ทำไมทุกอย่างดูอึมครึม ดูไม่สดใสเหมือนตอนแรก เหมือนมีอะไรปิดบังอยู่ที่เรายังหาไม่เจอ ที่เราค้นหาไม่ได้ ทุกคนครับ ผมว่าผมเชื่อเรื่องของสิ่งบังตานะ ไอ้พวกเมืองบังบดอ่ะ คนบังบดเมืองบดมีนะทุกคน ในการที่เรามองเขาไม่เห็นก็แปลว่าเขาไม่อยากให้เราเห็น แต่วันหนึ่งถ้าเราเจอเขานั่นแหละ คือเขาอยากให้เราเจอเขาแล้วก็อยากให้รู้รับรู้สักอย่างอ่ะ
ต้องบอกว่า เข้ามาเนี่ยตอนที่เราเข้ามาวันนั้นอ่ะมันสดใสมากต้อนรับดีมาก แต่วันนี้เรามารู้สึกมันอึ้มครึ้มดูเงียบๆดูแบบว่าชวนขนลุกพี่ๆเราอยู่ภายนอกมองเข้าไปเนี่ยเหมือนกับว่า ทำให้รู้สึกว่าเคว้งคว้าง ดูแบบ น่ากลัว ถ้าคนที่เราถ้าเราอะไรวะ
อะไร อะไร
มันมีอะไรมาคอยแอบดูพวกเราเนี่ย
ระวังนะดูอย่าไปไหนนะอยู่ด้วยกันนะ คนเล็กบอกว่ามันมีใครมาแอบซุ่มมองเรารู้สึกนะความรู้สึกเฉยๆพี่ๆครับเราขอนั่งดูสักพักหนึ่งก่อนถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามันเงียบจริงๆแต่ว่าที่นี่ก็ผิดปกติละ เรา ต้องกลับมาอีกครั้งโดยที่เข้ามาบอกเขา เข้ามาถามความจริงกับเขา นะทุกคน เพื่อพี่ FC หลายคนที่คนข้องใจ
แล้วก็ถ้าจะให้เรามานั่งคุยกับเขาแบบสัมภาษณ์อ่ะ ผมว่าคงเป็นไปได้ยาก
เขาไม่บอกหรอก เขาไม่บอกผมบอกว่าไม่บอกพวกเราแน่ๆไม่บอกใครแน่ว่าเขาเป็นใครยังไง ไม่เป็นไรทุกคน เราต้องรู้ให้ได้เราต้องกลับมาเอกให้ได้ แล้วกลับมาอีกครั้งด้วยความแบบจับผิดเขาเลยทุกอย่างทุกคนกลับมาเพราะสิ่งนั้นเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอนั่งดูสถานการณ์ไปก่อนแต่ถ้าไม่มีอะไรจริงผมอาจจะไม่ถ่ายต่อนะแต่ถ้า
ตั้งกล้องแป๊บเลย
มีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการทำอะไรแปลกๆที่นี่มีการทำพิธีแปลกๆ เจอกันทุกคนนะ แต่เหมือนกูเจอรูปปั้นที่ว่าเหมือนเขาบูชาผมไม่แน่ใจนะรูปปั้นแปลกๆอารมณ์เหมือนพวก
เพราะว่าเป็นรูปปั้นพระที่หัวขาดแล้วเอามาไว้ข้างล่างไง
ไม่รู้อ่ะก็มันแปลกอ่ะก็ผมคิดว่ามันแปลกทุกคนไปผมขอให้พี่ดู FC ดูข้างหน้าอีกหน่อยนะ ดูบ้านหลังนั้นก่อนว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าดูพร้อมกันเลยทุกคน
เราอยู่ไกลมากพี่ๆนะต้องบอกว่าเราซูมเข้าไปให้ใกล้ที่สุดพี่ๆ ซึ่ง จุดที่เราอยู่คือฝั่งตรงข้ามของ ลำน้ำเนี่ยไกลมากพี่ๆ พวกเราซูมเข้าไปใกล้มาก
เราอยู่ฝั่งที่เรามาตามหาน้องชายที่เราเจอศาลาแปลกๆที่อยู่เจอบ้านแปลกๆแต่เรามารอบนี้เราไม่เจออะไรเลย เป็นที่ว่างเปล่าเป็นที่ป่าว่างเปล่าเลย
แต่ว่าบอกเลยว่าสวยงามนะอยู่กลางหุบเขานะ ภูเขาล้อมรอบสวยงามมาก ที่หลายคนชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบธรรมชาติที่นี่ รวมทั้งพวกเราด้วยทุกคน การที่พี่ได้ดูคลิปเราแล้วพี่บอกว่าชื่นชมชื่นชอบน่ะ คือสุดยอดนะทุกคนนะเราได้มาสัมผัสสุดยอดกว่าเดิมอีก มันสุดยอดจริงๆพี่มันสวยงามอลังการมาก อยู่แบบไม่ต้องมีไฟฟ้าไม่ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกแต่อยู่ด้วยความเรียบง่ายหาผักหาปลากินอ่ะมัน perfect ที่สุดแล้วทุกคนนะ ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม
ทุกคนครับ เดี๋ยวขอ ปิดกล้องก่อน เราจะนั่งดูตาเปล่าไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเกิดอะไรแปลกๆรอชมคลิปเลยทุกคน ไปพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผม